ขออนุโมทนากับวัดป่าเทพรังสรรค์จากจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมถวายปัจจัยทำบุญในงานหลวงปู่เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าพัน บาทอนุโมทนาสาธุ ศิษยานุศิษย์จากจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมทำบุญกับองค์หลวงปู่
ค่ะ คุณหมอเขานั่นจัดให้พักที่รีสอร์ทกันนะคะมาเกือบเกือบสามสิบกว่าคนค่ะมารถบัสค่ะก็คุณหมอจัดแล้วก็ช่วยขั้นค่ารถท่านอะไรเงี้ยค่ะ
โยมหลายท่านว่า
ก็เลยได้มีโอกาสได้มาพอดีได้ข่าวเขาบอกไลน์มาก็เลยรีบ
มาถามเรื่องการเคลื่อนสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ยังเวลาเดิมอยู่ไหม
แล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะท่านยังแข็งแรงอยู่เลยอะ เวลาเราไป
แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน
ใส่บาตรพระกรรมฐานก็ท่านก็แข็งแรงอะไรเงี้ย
เปลี่ยนจากวันที่สิบเจ็ดมาเป็นวันที่สิบหก
แล้วเดี๋ยวสอง เออท่านเป็นไรคะ
ในการเคลื่อนสรีระสังขารขององค์หลวงปู่แจ้งให้ศิษยานุศิษย์ได้ทราบโดยทั่วกัน ในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป
ไปไว
จะทำการเคลื่อนสรีระสังขารขององค์หลวงปู่แจ้งให้ทราบ
เลยเชื่อในโอ้โหเนี่ยไปไว หนูเห็นเฟซอยู่ว่า ฮะ ท่านเป็นประธานแล้วมันบอกเอ้าทำไมไปไวจัง
เจ้าภาพสวดพระพิธรรมเพิ่มเติม จากวัดป่าวิเวกการามบ้านดอนเกร็ด ตำบลยางหล่ออำเภอศรีบุญเรือง ร่วมทำบุญ หนึ่งพันห้าร้อยสิบบาทครับอนุโมทนาคร
ตกแล้วเห็นโอ้ ได้สองัรูปแล้วอยู่นั่งคู่กันเนี่ยท่านเนี่ย
บ
ฮะบอกพระอาจารย์พันลบด้วยก็เอ้า อ๋อ บอกอ๋อ
ให้ออกประตูข้างนะครับผมออกประตูนี้ครับ
เห็นข่าวทางเฟซแล้วเอ้าทำไมเป็นท่านไปไวยังแข็งแรงอย่างนี้ในทานข้าวก้นบาทท่านอยู่เลยบอกเอ้ยทำไมไปไวจังเลยอะ
เออ เพื่อความเป็นระเบียบนะครับเพื่อความเป็นระเบียบ
สอนเราว่าอะไรก็ไม่แน่นอน
อาจจะไม่สะดวกต้องขออภัยนะครับทุกท่าน เพื่อความเป็นระเบียบครับ